ปลาดุกอยู่ไสครับ
ปลาดุก
วันนี้พ่อกิ๊กอยากกินผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ กิ๊กก็เลยส่งลูกเขยฝรั่งไทเลอร์ให้ไปตามหาวัตถุดิบมาทำผัดเผ็ดปลาดุกให้พ่อตา ไปเดินตลาดคนเดียวไม่รู้จะคุยกับพ่อค้าแม่ค้ารู้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วัตถุดิบแรกกิ๊กให้ซื้อพริกที่เป็นพริกสดนะคะ แต่ว่านางก็ไปซื้อพริกแห้งมาเลย แต่กิ๊กผิดเองแหละที่ไม่ได้อธิบายแบบชัดเจน
ครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโล โอเค
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
ปลาดุกอยู่ไสครับ
ปลาดุกอยู่ไซนั้นนะคะ นู่น
อ๋อ นู่น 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 ครับ มีปลาดุกบ่ครับ
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกมีไหมฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจ้ะ ปลาดุกอยู่นู่นจ้ะ
อยู่นู่น
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ มีปลาดุกบ่ครับ
ปลาดุก ปลาดุก
สวัสดีครับ เอาปลาดุกครับผม 2 กิโล ตัด ตัด ตัด
เป็นสี่เนาะ หรือยังไง 2 โล
2 กิโล ใช่ แล้วก็
เป็นตัด
ตัด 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 ได้ไหมครับ ได้ สวัสดีครับผม เอาพริกแกงเผ็ดนะครับ
ครับผม เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ ครึ่งกิโลครับ
ครับผม
พริกแกงเผ็ด 50 บาท
กระชาย นี่ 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 ผ้ากันเปื้อนสีแดงๆ ยายเพชร ซื้อกระชายเนี่ย โอเค
อยู่นู่นครับ
โน่น
อ๋อ ขอบคุณครับ
เย่
สวัสดีครับผม เอากระชายครับ
10 บาท
ครับ ขอบคุณมากนะครับ เสร็จแล้ว มีทุกอย่างนะครับ กิ๊กทำอาหารไม่รู้ แต่ไทเลอร์กินทุกอย่าง
ขับรถมาจากตลาดประมาณ 20 นาที เอาของมาไว้ให้กิ๊กที่บ้าน แล้วไทเลอร์ก็ไปที่โกดังเพื่อเริ่มงานเลยค่ะ ทุกๆเช้าไทเลอร์ก็จะมาขนออเดอร์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขึ้นรถไปรษณีย์ ระหว่างนี้กิ๊กก็จะมาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ เป็นเมนูที่พ่อกิ๊กชอบมากและกิ๊กก็ชอบด้วย ผัดเผ็ดปลาดุกบางร้านเขาก็จะทอดปลาก่อนที่จะเอามาผัด แต่ว่าที่กิ๊กอยากกินก็คือแบบที่ผัดเนื้อนุ่มๆเลย ตำพริกแห้งกระเทียม แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่ไทเลอร์ไปซื้อมานะคะ วันนี้นางทำได้ดีมากๆ ภูมิใจกับไทเลอร์จริงๆ มาอยู่บ้านพ่อแม่ของกิ๊กที่บึงกาฬ ไทเลอร์ชอบการขับมอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็ชอบคุยกับชาวบ้านด้วยค่ะ ก็เลยชอบใช้ให้นางไปซื้อของที่ตลาด ส่งของขึ้นรถไปรษณีย์เป็นที่เรียบร้อย ไทเลอร์ก็ไปช่วยพ่อกิ๊กประกอบอะไรเล็กๆน้อยๆบนรถ 10 ล้อนะคะ ทำงานเสร็จทานข้าวเสร็จเดี๋ยวกิ๊กก็จะพาไทเลอร์ไปเต้นรถแห่สักหน่อย เพราะว่าหมู่บ้านใกล้ๆเขามีงาน แล้วนี่ก็คือผัดเผ็ดปลาดุกแบบที่กิ๊กชอบค่ะ วันนี้กิ๊กจะทำไข่เจียวด้วย เผื่อว่าไทเลอร์จะกินปลาไม่ค่อยถนัด กิ๊กทำผัดเผ็ดปลาดุกมาให้พ่อกินกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ไทเลอร์บอกว่าอร่อยมาก แต่ว่ากินยากไปหน่อยเพราะว่าไม่เคยกินปลาแบบนี้ ไทเลอร์ไม่ใช่ว่าไม่ชอบการทานเนื้อปลานะคะ แต่ว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่ค่อยได้ทานก็เลยทานไม่เป็น ไม่รู้ว่าปลาชนิดไหนมีก้างตรงไหนบ้างจะต้องแกะกินยังไง ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยสั่งอาหารที่มีปลาเลย ก็เลยใช้โอกาสนี้สอนไทเลอร์แกะเนื้อปลาดุกกินนะคะ ได้ทานบ่อยๆ แล้วก็คงจะชินไปเอง ไทเลอร์เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย เวลากลับอีสานวันวันหนึ่งก็จะใช้ชีวิตอยู่ประมาณนี้ละค่ะ วันนี้ทำดีมากก็เลยจะพาไทเลอร์ไปให้รางวัลสักหน่อย